หายแล้ว
เนี่ยวะ
Alo มาถึงแล้ว
มันเหม็นจังวะ
แล้วก็ไฟเบอร์ก็มาถึงแล้ว
อืม
ทุกคนคือไฟเบอร์ตัวจริง AYA ไฟเบอร์ของเรานะคะ ที่ทุกคนรอคอยว่าตัวจริงจะมาเมื่อไหร่ ใครเป็น เอฟ ซี รสชาติไหนเมลอนสตรอเบอรี่พูนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติไหนจะขายดีที่สุด
ได้
เราบอกราคาเลยไหม
บอกเลย
ฮะ
บอกเลยเข้ามาถึงแล้วอืม
บอกเลยเหรอ บอกเลยเหรอ
บอกเลย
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 อ่ะหนึ่งกล่องนะคะทุกคนมีห้าซองในราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ไม่ได้ยินน่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ได้
อ๋อแต่ว่าที่สำคัญเดี๋ยวจะมีโปรให้ในไลฟ์พรุ่งนี้เวลา
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ก็คือยี่สิบสองมิถุนายนนะคะทุกคนเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะมากดตะกร้าไปพร้อมๆกันเริ่มนับนับเนื้อประสันเริ่มนับห้า สี่ สาม สองเรากดตะกร้ากันเลยใครได้ก็คือได้นะเพราะว่าของเนี่ยมีจำนวนจำกัดเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะแย่งกันเลยเด้
ได้ แย่งกันครับ
อจัดเลยค่ะไฟเบอร์ตัวตึงของเรานะ